ถ้าพูดกันถึงศาสตร์แห่งการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม หลายคนอาจจะนึกถึง Full Metal Alchemist ที่เล่าเรื่องในโลกของศาสตร์แห่งเวทมนต์กึ่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ ซึ่งศาสตร์นี้มันมีอยู่จริงๆในโลกของเรา โดยมันมีเป้าหมายสูงสุดคือการตามหาศิลานักปราชญ์หินวิเศษที่สามารถเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำและการตามหาน้ำอมฤตที่จะทำให้มนุษย์นั้นเป็นอมตะ วันนี้เราจะไปรู้จักกันทั้งตำนาน ความเชื่อที่มาของมัน และนักเวทที่เก่งที่สุดของศาสตร์นี้ แล้วเราก็ไม่ต้องพูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Alchemy The Secret Art of Gold and Immortality การเล่นแร่แปรธาตุหรือ Alchemy มีรากศัพท์มาจากภาษาอาหรับว่าอัลเคมีอาซึ่งเป็นแขนงหนึ่งของปรัชญาธรรมชาติในยุคโบราณ ศาสตร์แขนงนี้ถือกำเนิดขึ้นในฐานะประเพณีทางปรัชญาและต้นแบบของวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการสืบทอดและปฏิบัติมาหลายรูปแบบในทุกภูมิภาคทั่วโลกไม่ว่าจะจีน อินเดีย โลกมุสลิม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรป เป้าหมายหลักของนักเล่นแร่แปรธาตุหรืออัลเคมิสต์คือการชำระทำให้สุกงอม และทำให้สมบูรณ์แบบแก่วัตถุบางชนิดครับ จุดมุ่งหมายที่พบได้บ่อยที่สุดได้แก่การแปลโลหะชั้นต่ำ เช่นตะกั่วให้กลายเป็นโลหะชั้นสูงอย่างทองคำซึ่งกระบวนการนี้ถูกเรียกว่าคริสโซโปเอีย หรือจะเป็นการสร้างน้ำอมฤตแห่งความอมตะ และสร้างยาครอบจักรวาลที่สามารถรักษาได้ทุกโรค อัลเคมิสต์เชื่อว่าหากทำผลงานยิ่งใหญ่พวกนี้สำเร็จ ก็จะสามารถหลอมรวมร่างกายและจิตวิญญาณของมนุษย์ให้บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบได้ ความเชื่อเรื่องศิลานักปราชญ์ที่เป็นเป้าใหญ่สุดของศาสตร์นี้ จึงเป็นการเชื่อมโยงกับจุดมุ่งหมายเหล่านั้นนั่นเองครับ ซึ่งทั้งนักแปลธาตุในยุโรปและในโลกอิสลาม พวกเขาได้พัฒนาชุดเทคนิคในห้องปฏิบัติการ ทฤษฎี และคำศัพท์พื้นฐานซึ่งหลากหลายอย่างที่ยังคงปรากฏในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ พวกเขายังยึดแนวคิดของปรัชญากรีกโบราณที่เชื่อว่า ทุกสิ่งประกอบด้วยธาตุทั้งสี่และมักปกปิดผลงานของตนไว้เป็นความลับเสมอ โดยใช้รหัส symbolic และภาษาลึกลับในงานบันทึกเนื้อหาทั้งหมดครับ ในยุโรป การแปลตำราวิทยาศาสตร์อิสลามยุคกลางในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง ประกอบกับการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ในปรัชญาอริสโตเติล มันได้ก่อให้เกิดประเพณีการแปลธาตุในภาษาละตินที่รุ่งเรืองอย่างยิ่งยวดครับ จากประเพณีนี้ในช่วงปลายยุคกลางมันจึงได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญที่มีบทบาทต่อการก่อร่างสร้างวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ โดยเฉพาะในแขนงเคมีและการแพทย์ ที่ในปัจจุบัน การศึกษาศาสตร์แห่งการแปรธาตุได้ถูกแบ่งออกเป็นสองแนวทางหลัก คือด้านปฏิบัติภายนอก และด้านจิตวิญญาณภายใน โดยฝ่ายที่เน้นด้านการปฏิบัติภายนอก มักเป็นนักประวัติศาสตร์ และผู้สนใจวิทยาศาสตร์กายภาพ ที่ศึกษาเรื่องการแปรธาตุในฐานะรากฐานของเคมี ยา และพฤติกรรมหลอกลวงทางวิทยาศาสตร์ในยุคก่อนสมัยใหม่ โดยวางเรื่องทั้งหมดนี้ไว้ในบริบทปรัชญา และศาสนาในยุคนั้น ส่วนฝ่ายที่สนใจในเรื่องจิตวิญญาณในศาสตร์นี้ก็ได้แก่นักประวัติศาสตร์ทางสายลี้ลับนักจิตวิทยา นักปรัชญาบางกลุ่มและผู้ที่มีแนวคิดทางจิตวิญญาณครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้สะท้อนว่าศาสตร์แห่งการแปรธาตุยังคงสร้างอิทธิพลให้กับโลกแห่งวิทยาศาสตร์อยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวรรณกรรมและศิลปะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเรื่องไหนที่อ้างอิงศาสตร์ Alchemy ได้ดังที่สุด ซึ่ง Alchemy หรือการเล่นแร่แปรธาตุในมิติของตำนานและเรื่องเล่ามันมักถูกมองว่าเป็นศาสตร์ลี้ลับที่อยู่กึ่งกลางระหว่างวิทยาศาสตร์เวทมนต์และโลกแห่งจิตวิญญาณครับนั่นเพราะเป้าหมายหลักของศาสตร์นี้ที่เล่ากันในตำนานคือการเปลี่ยนแปลงวัตถุพื้นฐานให้กลายเป็นสิ่งที่สูงส่งกว่าเช่นสิ่งที่ทุกคนคุ้นหูที่สุดกับการเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำมันคือการสร้างหินประหลอดที่มีพลังแปรโลหะต่ำค่าให้เป็นทองคำหรือจะเป็นการสร้างยาอายุวัฒนะที่มอบความเป็นอมตะให้แก่ผู้ที่กินมันเข้าไป และศูนย์กลางของศาสตร์นี้มันคือหลักการของ transmutation การแปรสภาพทั้งทางกายภาพจิตวิญญาณและระดับจักรวาลอาศัยสัญลักษณ์ลำดับขั้นและธาตุทั้งสี่ครับอย่างดินน้ำลมไฟเพื่อปรับสมดุลของร่างกายและจิตใจโดยถือว่าวัตถุทุกอย่างประกอบด้วยคุณสมบัติพื้นฐานร่วมกันก็สามารถแปรสสารได้หากเข้าถึงแก่นภายในของมันหรือที่เรียกกันว่า quintessence ส่วนในมิติตำนานการเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้เป็นเพียงวิทยาศาสตร์ของโลหะแต่เป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณด้วยครับ Alchemist ทุกคนจะต้องผ่านกระบวนการแปรธาตุภายในจิตใจด้วยการชำระล้างตนเองตามขั้นตอนนิพนธ์ได้แก่ Calcinatio การเผา Solutio การละลาย Coagulatio การจับตัว Sublimatio การระเหย Mortificatio การสลายและสุดท้าย Conjunctio การรวมเป็นหนึ่งเดียวซึ่งแต่ละขั้นมีทั้งการทำในห้องแลบและการทำสมาธิในระดับจิตใจเพื่อยกระดับวิญญาณของตนเองให้สูงขึ้น ศาสตร์นี้มีลักษณะเด่นคือการใช้สัญลักษณ์ที่ซ่อนความหมายของขั้นตอนพิธีกรรมเอาไว้ภายใต้รูปภาพสัตว์มนตราและแผนภาพลึกลับเช่นโอโรโบรอสไข่จักรวาลตราสัญลักษณ์ดาวห้าแฉกหรือการใช้ชื่อเทพเจ้าผสมกับธาตุเช่นเฮอร์มิสทริเมกิตุสผู้เป็นบิดาทางจิตวิญญาณของ Alchemy ในตำนานของตำราลึกลับเฮอร์เมติกาครับ ซึ่งตามธรรมเนียมในยุคปัจจุบันตำราเฮอร์เมติกาถือเป็นตำราที่มีความโดดเด่นและสำคัญมากๆสำหรับศาสตร์ Alchemy ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ครับนั่นคือเฮอร์เมติกาเชิงเทคนิคและเฮอร์เมติกาเชิงศาสนาและปรัชญาโดยในกลุ่มแรกประกอบด้วยตำราที่ว่าด้วยการเล่นแร่แปรธาตุโหราศาสตร์แพทยศาสตร์เภสัชกรรมและเวทมนต์โดยส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของตำราเหล่านี้เขียนด้วยภาษากรีกและอาจมีต้นกำเนิดตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สองหรือสามก่อนคริสตกาลเลยครับ ตำราเหล่านี้จำนวนมากในกลุ่มเชิงเทคนิคได้รับการแปลภาษาเป็นอาหรับและต่อมาก็เป็นภาษาละตินครับโดยผ่านการปรับขยายและตีความใหม่อยู่หลายครั้งตลอดหลายศตวรรษบางส่วนก็เป็นงานเขียนดั้งเดิมในภาษาอาหรับขณะที่บางฉบับยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นงานเขียนต้นฉบับหรือเป็นฉบับแปลกันแน่และหนึ่งในตำนานเฮอร์เมติก้าที่โด่งดังที่สุดคือ Emerald Tablet แผ่นจารึกมรกตซึ่งเป็นข้อความสั้นๆแต่มีเนื้อหาที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งครับฉบับที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบได้ในปัจจุบันมีแค่สี่เวอร์ชันเท่านั้นซึ่งเป็นภาษาอาหรับทั้งหมดเลย และแน่นอนว่าหัวใจหลักของศาสตร์นี้คือการตามหาหรือไม่ก็สร้างศิลานักปราชญ์ตามตำนานแล้วบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำได้บ้างก็เชื่อว่ามีสรรพคุณเหมือนเป็นน้ำอมฤตทำให้คืนสู่วัยเยาว์และบรรลุความเป็นอมตะศิลานักปราชญ์ถือเป็นเป้าหมายสูงสุดในศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุตะวันตกครับศิลานักปราชญ์เป็นสัญลักษณ์ใจกลางของการแปรธาตุโดยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นอริยสมบูรณ์การเห็นแจ้งและความเกษมสุขความพยายามแสวงหาศิลานักปราชญ์จึงเรียกกันว่ามหากิจหรือภารกิจสุดท้ายของเหล่านักแปรธาตุ มีคำบรรยายถึงรูปร่างของศิลานักปราชญ์หลากหลายปากมากครับตามตำราเล่นแร่แปรธาตุแล้วศิลานักปราชญ์มีด้วยกันสองประเภทซึ่งมีวิธีการเตรียมการที่เกือบจะเหมือนกันคือสีขาวสำหรับสร้างเงินและสีแดงสำหรับสร้างทอง ซึ่งศิลานักปราชญ์สีขาวถือเป็นรุ่นที่เสร็จสมบูรณ์น้อยกว่าศิลาสีแดงจึงทำให้มันนั้นมีความสำคัญน้อยกว่ามากๆซึ่ง Alchemy ทั้งในยุโรปและตะวันออกมักมีโครงสร้างที่สอดคล้องกันครับเช่นการตามหาศิลานักปราชญ์หรือยาอายุวัฒนะในยุโรปจะเทียบด้วยกับจินตานในลัทธิเต๋า หรือจะอมฤตในปรัชญาฮินดูและพุทธตันตระครับ ศิลปะแห่ง Alchemy ในตำนานจึงเป็นศาสตร์ที่รวมทั้งศาสตร์แห่งสสารวิญญาณและจักรวาลเข้าไว้ด้วยกันโดยเชื่อว่าผู้บรรลุขั้นสูงสุดจะไม่เพียงเป็นนักปราชญ์แต่จะเป็นผู้ที่เข้าใจโครงสร้างความจริงแห่งสรรพสิ่งและสามารถดำรงอยู่เหนือกฎแห่งความตายได้ ประวัติศาสตร์ของการเล่นแร่แปรธาตุมันมีมานานมากๆแล้วครับนานชนิดที่ว่าครอบคลุมตั้งแต่ประเพณีและปรัชญาหลายแขนงที่แผ่ขยายตลอดระยะเวลากว่า สี่พัน ปีและครอบคลุมทั้งสามทวีปหลักของโลกได้แก่เอเชียยุโรปและแอฟริกาความซับซ้อนของภาษาแบบสัญลักษณ์และรหัสลับที่ถูกใช้ในแต่ละวัฒนธรรมทำให้การติดตามอิทธิพลระหว่างกันหรือความสัมพันธ์ทางสายวิวัฒน์ของศาสตร์นี้กลายเป็นเรื่องยากสุดๆครับ อย่างไรก็ตามด้วยความเก่งของเหล่านักวิชาการก็สามารถแยกเส้นทางหลักได้อย่างน้อยสามแขนงซึ่งแต่ละแขนงเนี่ยก็ดูเหมือนจะพัฒนาอย่างเป็นอิสระจากกันโดยเฉพาะในช่วงแรกได้แก่การแปรธาตุแบบจีนซึ่งถือกำเนิดในแผ่นดินจีนการแปรธาตุแบบอินเดียที่รุ่งเรืองบนอนุทวีปอินเดีย และการแปรธาตุแบบตะวันตกซึ่งก่อตัวขึ้นในดินแดนลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนโดยจุดศูนย์กลางของ Alchemy ตะวันตกนี้ได้เคลื่อนที่ตลอดเวลาจากอียิปต์ยุคกรีกโรมันสู่โลกอิสลามและลงหลักปักฐานในยุโรปยุคกลางในที่สุดครับ ส่วน Alchemy แบบจีนเนี่ยมันได้ผูกพันกันแน่นมากๆกับลัทธิเต๋า ในขณะที่แบบอินเดีย มักจะเกี่ยวพันกับศาสนาในกลุ่มธรรมะอย่างลึกซึ้งซึ่งก็จะตรงข้ามกับการแปรธาตุแบบตะวันตกที่พัฒนาระบบปรัชญาขึ้นมาใหม่ ที่แทบจะเป็นอิสระจากศาสนาแต่มันก็ยังคงได้รับอิทธิพลอยู่บ้างครับจากความเชื่อแบบตะวันตก ส่วนคำถามที่ว่ายุคสมัยหรือรากกำเนิดของทั้งสามแขนงนี้เชื่อมโยงกันหรือไม่มันยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับในแวดวงวิชาการซึ่งทำให้เราไม่สามารถหาคำตอบของคำถามนี้ได้ และในคลิปนี้ผมขอเน้นไปที่ต้นกำเนิดของศาสตร์ Alchemy ในโลกตะวันตกนะครับที่น่าจะมีชื่อเสียงมากที่สุดแล้วในโลกนี้ ซึ่งประวัติศาสตร์ของทางฝั่งนั้นมันสามารถย้อนรอยไปได้ถึงยุคอียิปต์โบราณโดยเฉพาะในยุคเฮลเลนิสติก ที่เมืองอเล็กซานเดรีย สถานที่ที่เป็นศูนย์กลางขององค์ความรู้ด้านการเล่นแร่แปรธาตุและดำรงสถานะนี้ต่อเนื่องตลอดยุคกรีกและโรมัน ตามแนวทางของนักวิชาการสมัยใหม่เช่นองเดรชองเฟสตูจิเย เขาเชื่อว่าการปฏิบัติทาง Alchemy ในจักรวรรดิโรมัน มีต้นทางจากศิลปะการหล่อโลหะของอียิปต์ครับผสมกับปรัชญากรีกและแนวปฏิบัติทางศาสนาโบราณต่างๆ ถึงประวัติศาสตร์มันจะดูง่ายๆขนาดนั้นแต่การค้นหาต้นกำเนิดของศาสตร์นี้ในอียิปต์กลับซับซ้อนขึ้นเนื่องจากลักษณะของตำราในคัมภีร์แปรธาตุภาษากรีกที่มักจะเป็นซูโดพิกราฟา ตำราที่อ้างว่าเขียนโดยบุคคลในตำนานโดยผู้เขียนคนแรกที่มีบันทึกประวัติศาสตร์แน่ชัดคือโซซิมอสแห่งปาโนโปลิส นักเล่นแร่แปรธาตุและนักพรตนิกายนอสติกซึ่งมีชีวิตอยู่ราวคริสตศตวรรษที่ สามถึงสี่ โซซิมอสเขาได้ต่อยอดผลงานจากนักเล่นแร่แปรธาตุรุ่นก่อนหน้าครับจนเกิดเป็นตำราการแปรธาตุภาษากรีกที่ทำให้เราสับสนว่าจริงๆแล้วต้นทานของศาสตร์นี้ในอียิปต์เนี่ยหรือมันจะมาจากกรีกอีกทีหนึ่ง แล้วในยุคหลังนักวิชาการจำนวนมากให้ความสำคัญกับคำบอกเล่าของโซซิมอสที่กล่าวว่าศาสตร์แห่งการแปรธาตุนั้นมีรากฐานอยู่ในพิธีกรรมและเทคโนโลยีการหล่อโลหะของอียิปต์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีกรรมทางศาสนาในวิหารนักเขียนยุคแรกหลายคนอาจยืมคำศัพท์จากปรัชญากรีกแต่ไม่ได้นำระบบความคิดเหล่านั้นมาใช้เป็นระบบเลย ในงานเขียนชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Final Abstinence หรือการละเว้นครั้งสุดท้ายโซซิมอสกล่าวถึงศาสตร์โบราณที่เรียกกันว่าทิงเจอร์ซึ่งมันเป็นชื่อเทคนิคในภาษากรีกของการแปรธาตุครับเขาอ้างว่าวิชาพวกนี้ได้ถูกปีศาจบางตนยึดไปใช้โดยปีศาจเหล่านั้นจะถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่ยอมบูชายัญให้แก่ตน สิ่งที่น่าสนใจก็คือโซซิมอสเรียกปีศาจเหล่านี้ว่าผู้เฝ้าสถานที่และเรียกผู้ที่ทำพิธีบูชายัญว่านักบวชซึ่งก็น่าจะหมายถึงเทพเจ้าของอียิปต์และนักบวชในศาสนานั้นนั่นเอง แม้โซซิมอสจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่วิจารณ์พิธีกรรมบูชาปีศาจให้เชื่อมโยงกับ Alchemy ในหมู่นักบวชชาวอียิปต์แต่เขาก็ยอมรับตรงๆครับว่ารากเหง้าของศาสตร์นี้สืบทอดมาจากพิธีกรรมในวิหารอียิปต์อย่างแน่นอน และต้นกำเนิดของการเล่นแร่แปรธาตุในโลกตะวันตก บางครั้งก็ถูกเชื่อมโยงกับยุคเริ่มต้นของโลหะวิทยา ซึ่งสามารถพาเราย้อนไปได้ไกลถึง สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล แต่หลักฐานทางเอกสารหลายฉบับได้สูญหายไหมครับ ในตอนที่จักรพรรดิออเกลติอานุส จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมัน ท่านได้มีคำสั่งให้เผาหนังสือศาสตร์แปรธาตุทั้งหมดหลังจากการกวาดล้างการก่อกบฏในเมืองอเล็กซานเดรียในปี สองร้อยเก้าสิบสอง เอกสารต้นฉบับเกี่ยวกับ Alchemy ของอียิปต์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในยุคนี้ จึงมีจำนวนน้อยมากๆครับ และที่โดดเด่นที่สุดก็คงเป็นต้นฉบับสต็อกโฮล์มพาไพรัส และไลเดนพาไพรัส X ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงปี สองร้อยห้าสิบ ถึงปี สามร้อย ตำราเหล่านี้บรรจุสูตรสำหรับการย้อมสี การทำอัญมณีเทียม การทำความสะอาดไข่มุก การปลอมทองและเงิน ถึงแม้ว่าตำราพวกนี้จะขาดขาดไปบ้าง แต่มันก็มีแง่มุมลึกลับ และปรัชญาแบบ Alchemy โดยตรงเลยครับ ที่เชื่อมโยงการทำพิธีพวกนี้เข้ากับความรู้ทางโหราศาสตร์ และธาตุคลาสสิกตามแบบฉบับปรัชญากรีก ซึ่งในบรรดาสถานที่สำคัญทั่วโลก เมืองอเล็กซานเดรีย ถือเป็นศูนย์กลางของการหลอมรวมแนวคิดจากปรัชญาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพีทาโกรัส เพลโต อะโตอิก และโนสติซึม ซึ่งปรัชญาและแนวคิดสำคัญเหล่านี้มันได้รวมกันเป็นรากฐานสำคัญของลักษณะเฉพาะของการเล่นแร่แปรธาตุที่กระจายไปทั่วโลกครับ แนวคิดที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่รอดและสืบทอดกันมาจากปรัชญากรีก คือแนวคิดที่ว่าด้วยสรรพสิ่งในจักรวาลประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่ ได้แก่ดิน อากาศ น้ำ และไฟ โดยธาตุแต่ละชนิดมีเขตหรือพื้นที่เป็นของตนเอง และจะกลับคืนสู่ที่นั่นเสมอหากไม่ถูกรบกวน มันเป็นปรัชญาที่พัฒนาต่อยอดโดยอริสโตเติล นักปรัชญาและผู้รู้รอบด้านชาวกรีก ซึ่งเขาก็อ้างอิงแนวคิดนี้จากต้นฉบับของอีกคนหนึ่งครับ อย่างเอ็มเพโดคลีส ชาวกรีกโบราณ ผู้เป็นนักปรัชญาก่อนยุคโซกราติส ที่หลักปรัชญาก่อนยุคที่ว่านี้ มีจุดเด่นอยู่ที่ความสนใจเกี่ยวกับความเป็นไปของธรรมชาติและเอกภพครับ ซึ่งเขาเน้นเนื้อหาที่ครอบคลุมวิทยาศาสตร์แบบธรรมชาติ ตามความเข้าใจของคนในอดีตของการแปรธาตุ ธาตุทั้งสี่ที่ว่าไปนั้นไม่ได้เป็นธาตุในความหมายของสารเคมีเหมือนในปัจจุบัน แต่เป็นคุณสมบัติเริ่มต้นที่อธิบายตัวตนของสสารและรูปร่าง ให้สามารถจำแนกได้ในรูปธรรม ซึ่งเป็นความแตกต่างจากความเข้าใจในเชิงปริมาณแบบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ นักเล่นแร่แปรธาตุยุคหลังได้นำแนวคิดพวกนี้ไปพัฒนาในเชิงจิตวิญญาณอีกทีหนึ่งครับ จนการเล่นแร่แปรธาตุกลายเป็นศาสตร์ที่มีความลึกซึ้งระดับจิตวิญญาณ กลายเป็นศาสตร์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นแขนงหนึ่งของเวทมนต์ และเมื่อโลกเข้าสู่ยุคกลาง ยุคแห่งการเผยแพร่แนวคิดต่างๆมากมายได้มาถึง ศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุก็ได้เข้ามาถึงยุโรปลาตินอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อโรเบิร์ตแห่งเชสเตอร์ได้แปล Liber de Compositione Alchemiae ตำราภาษาละติน มันได้เป็นจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับแนวคิด elixir หรือน้ำอมฤตครับที่ได้เผยแพร่ไปทั่วยุโรปตามมาด้วยตำราแปรธาตุอีกมากมายหลายเล่มซึ่งแม้ว่ายุโรปลาตินจะมีเหล่า Alchemist อยู่ก่อนแล้วแต่แนวทาง Alchemy ในความหมายที่ลึกซึ้งขนาดนี้ยังไม่เคยเป็นที่รู้จักกันมาก่อนในโลกลาตินและการแปลตำราเหล่านี้เองก็เดินทางไปอย่างเข้มข้นครับจนไปถึงเมืองโทเลโดประเทศสเปนสถานที่ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางแห่งการถ่ายทอดองค์ความรู้จากโลกอาหรับเข้าสู่ยุโรปคริสเตียนโดยนักแปลอย่างเจอราร์ดแห่งเครโมนา และอาเดลาร์ดแห่งบาธเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการแปลผลงานของอิปซีนา อับราซีและตำราเฮอร์เมติกาซึ่งล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับ Alchemy ในเชิงปรัชญาและเวทมนต์ลึกลับทั้งนั้นเลย แล้วการมาถึงของศาสตร์นี้ก็ไม่ใช่เพียงการแปลศัพท์จากตำราโลกเก่าเท่านั้นครับแต่ยังเป็นการปะทะของสองโลกด้วยคือศาสนาและเหตุผลความเชื่อกับตรรกะ แนวคิดของเฮอร์มิสทริสเมกิสตุสที่ได้ผสานความเชื่อเรื่องจักรวาลกับการแปลสสารมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับเทววิทยาของคริสต์นักคิดในคริสตจักรโรมันคาทอลิกอย่างนักบุญเอนเซมแห่งแคนเทอร์เบอรี และปีเตอร์อาเบลาร์ดนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสยุคกลางครับพวกเขาพยายามจะวางรากฐานทางปรัชญาที่รองรับการเล่นแร่แปรธาตุในฐานะวิทยาศาสตร์แห่งพระเจ้า จนนักบวชและนักปรัชญาอย่างโรเบิร์ตกรอสเชสเตสบิชอปแห่งลินคอล์นชาวอังกฤษได้นำหลักการวิเคราะห์เชิงตรรกะมาใช้ใน Alchemy และสร้างความชอบธรรมให้ศาสตร์นี้ในกรอบความคิดแบบคริสเตียนได้สำเร็จ เราจึงพูดได้เต็มปากครับว่าศาสตร์ Alchemy หรือศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยอาจจะเป็นศาสตร์เวทเดียวเลยครับที่ไม่ถูกนับว่าเป็นมนต์ดำที่ต้องกำจัดแต่ถูกนำมาใช้เพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้า ในเชิงตำนานคริสเตียนการเล่นแร่แปรธาตุได้รับการกล่าวถึงในฐานะศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถคืนความบริสุทธิ์ให้แก่โลกหลังการทำบาปของอาดาม แนวคิดเรื่องจักรวาลใหญ่จักรวาลน้อยทำให้นักแปรธาตุเชื่อว่าการแปรธาตุโลหะมีผลต่อการชำระจิตวิญญาณมนุษย์เช่นเดียวกับการสร้างศิลานักปราชญ์ที่มีพลังเปลี่ยนโลหะให้เป็นทองคำและมอบชีวิตอมตะได้ ตำราสำคัญอย่าง Emerald Tablet แผ่นจารึกมรกตมันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำสอนที่เข้าใจยากครับจนต้องให้นักวิชาการและนักคิดยุคนั้นเข้ามาช่วยกันตีความจนสามารถอธิบายได้ว่ามันคือแนวทางขั้นแรกที่นำไปสู่ศิลานักปราชญ์และแสดงให้เราเห็นถึงความเป็นศาสตร์แห่งการข้ามพ้นธรรมชาติด้วย แล้วในยุคนี้ Alchemist เริ่มมีบทบาทในฐานะผู้แสวงหาความรู้ศักดิ์สิทธิ์ครับบ้างได้รับการอุปถัมภ์จากกษัตริย์เช่นอัลเบตุสแมกนัสหรืออีกชื่อนักบุญอัลเบิร์ตแห่งโคโรน นักบุญจากคริสตจักรโรมันคาทอลิกผู้ประสานปรัชญาอริสโตเติลกับเวทมนต์จากตำราเฮอร์เมติกา และเขียนตำราอธิบายการแปรธาตุเอาไว้ด้วยครับแม้จะมีการต่อต้านจากศาสนจักรอยู่บ้างเช่นกฤษฎีกาสปอนเดนควาสนอนเอ็กซ์ฮีเบนของพระสันตะปาปายอนที่ยี่สิบสอง ในปี หนึ่งพันส สามร้อยสิบเจ็ด ซึ่งห้ามนักเล่นแร่แปรธาตุปลอมแปลงวัตถุ แต่ศาสนาจักรก็ไม่ได้ต่อต้านศาสตร์ Alchemy ทั้งหมดครับ โดยเฉพาะหากอ้างอิงอยู่ในกรอบของศีลธรรมและเทววิทยา อัลเคมิสต์บางคนได้รับอนุญาตจากราชสำนักด้วยซ้ำครับ เพื่อการทดลองสร้างทองคำโดยอาศัยศาสตร์นี้ เช่นในอังกฤษสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่หก ช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในช่วงปลายยุคกลาง นักเล่นแร่แปรธาตุอย่างนิโคลัสเฟเมล ผู้มีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง ยี่สิบสอง มีนา ปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงการค้นพบศิลานักปราชญ์และชีวิตอมตะ จนได้ถูกยกย่องว่าเฟเมล เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุชาวยุโรปที่ประสบความสำเร็จที่สุดครับ แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะแสดงว่าเขาเป็นเพียงเสมียนธรรมดา ไม่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ลึกลับเลยสักนิดเดียว แต่ด้วยเรื่องราวลี้ลับที่ถูกแต่งขึ้นในภายหลัง ได้เสริมภาพลักษณ์ของ Alchemy ในฐานะศาสตร์ที่พ้นหลักสามัญ ที่แม้แต่คริสตจักรในยุคนั้นที่โหดมากๆ กำจัดความเชื่ออื่นหมด ก็ยังคงเหลือศาสตร์การแปรธาตุเอาไว้ แถมยังต้อนรับอย่างดี จนจากยุคกลางที่เป็นยุคมืดของเหล่าพ่อมดแม่มด มันได้กลายเป็นยุคทองของนักเล่นแร่แปรธาตุ ซึ่งนักเล่นแร่แปรธาตุทั้งหมดจากตำนานและประวัติศาสตร์จริง มักถูกบอกว่าเป็นบุคคลที่พยายามค้นหาความลับสูงสุดของธรรมชาติและจักรวาล ผ่านการทดลอง การศึกษา และการฝึกฝนเวทมนต์ พวกเขามีกันหลากหลายคนเลยครับที่โด่งดัง และไม่ใช่แค่การยกย่องว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ยุคแรกด้วย แต่เป็นถึงปราชญ์ผู้แสวงหาการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางวัตถุและจิตวิญญาณ เรื่องราวของพวกเขามักผสมเข้ากับความจริงทางประวัติศาสตร์ กับตำนานปรัมปรา และอิทธิพลเหนือธรรมชาติ โดยในยุคแรกเริ่มของตำนานการเล่นแร่แปรธาตุ เฮอร์มิส ทริสเมกิสตุส คือบุคคลในตำนานที่ถือกันว่าเป็นบิดาแห่งวิชาการเล่นแร่แปรธาตุและไสยศาสตร์ครับ โดยเฮอร์มิส คือบุคคลที่เกิดมาจากความเชื่อว่าเขาเป็นภาครวมกันระหว่างเทพเฮอร์มิสของกรีก และเทพทอธแห่งอียิปต์ ทำให้เขามีความเป็นปราชญ์สูงมาก และยังเป็นผู้เขียนตำรา Emerald Tablet ซึ่งกล่าวถึงหลักการของจักรวาลและการแปรสภาพสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นหลักการของ Alchemy รวมถึงทฤษฎี สิ่งที่อยู่เบื้องบนเป็นเช่นเดียวกับสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง มันถึงเป็นรากฐานของความเชื่อที่ว่าการเล่นแร่แปรธาตุหรือ Alchemy คือศาสตร์แห่งการปรับจิตวิญญาณให้สอดคล้องกับจักรวาล ต่อมาในยุคกลางถึงยุคเรเนซองส์ได้มีนิโคลัสเฟเมล ผู้เป็นตำนานที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในสายอัลเคมิสต์ เรื่องราวของเขานะครับ เขาเป็นอารักษ์ชาวปารีสที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทว่าตำนานเล่าว่าเขาได้ค้นพบหนังสือลึกลับที่เต็มไปด้วยภาพปริศนาและสัญลักษณ์ทางคับบาลาที่เป็นลัทธิความเชื่อลึกลับของชาวยิวครับ จุดสำคัญของหนังสือเล่มนี้เลยคือ มันได้เปิดเผยความลับของการสร้างศิลานักปราชญ์เอาไว้ เฟเมลและภรรยาของเขาเปเลเนล ได้ใช้เวลาร่วมกันกว่าหลายสิบปีในการถอดรหัสและทดลองสร้างศิลานักปราชญ์จนกระทั่งพวกเขาสามารถสร้างศิลานักปราชญ์และน้ำอมฤตได้สำเร็จ ตำนานเล่าว่าพวกเขาไม่เพียงร่ำรวยมหาศาลจากการเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนโลหะให้เป็นทองคำแต่ยังบรรลุถึงความเป็นอมตะหรือใช้มันให้มีชีวิตได้ยืนยาวกว่าปกติและหลังจากที่นิโคลัสเฟเมลและภรรยาได้เสียชีวิตและถูกฝังไปมันก็มีเรื่องเล่าลึกลับครับว่ามีผู้คนพบเห็นพวกเขาในที่ต่างๆทั่วโลกทำให้เรื่องราวของเฟเมลถือเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าถึงความเป็นอมตะทางกายภาพผ่านวิชาการเล่นแร่แปรธาตุได้สำเร็จเป็นคนแรกและคนเดียวในโลก อีกคนหนึ่งครับที่มีตำนานโด่งดังไม่แพ้กันกับ Count of Saint Germain บุคคลลึกลับในศตวรรษที่ สิบแปด ที่ปรากฏตัวในราชสำนักทั่วยุโรปเขามีความสามารถที่หลากหลายทั้งเป็นนักดนตรีนักแต่งเพลงนักการทูตและเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนานมันคือความเชื่อที่ว่าเขาเป็นอมตะครับไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปที่แท้จริงว่าทำไมเป็นอย่างนั้นว่ากันว่าไม่มีใครเลยเห็นเขากินอาหารในที่สาธารณะและดูเหมือนจะไม่แก่ลงเลยแม้แต่วันเดียวเขามักจะอ้างว่าเคยรู้จักกับบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ในอดีตมาแล้วมากมายและแสดงความสามารถในการเปลี่ยนเพชรให้มีขนาดใหญ่ขึ้นหรือจะกำจัดตำหนิออกจากอัญมณีได้ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าหนึ่งในคนที่เขารู้จักและเป็นหนึ่งในคนที่ถ่ายทอดศาสตร์การแปรธาตุจนทำให้เขากลายเป็นอมตะจะเป็นนิโคลัสเฟเมลผู้เป็น Alchemist ที่เก่งกาจและประสบความสำเร็จที่สุดของโลก ถึงศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุจะดูยิ่งใหญ่มากแค่ไหนไร้การเพ่งเล็งจากคริสตจักรแบบศาสตร์เวทอันอื่นมันก็มีวันที่ต้องจางหายไปครับความเสื่อมถอยของศาสตร์นี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เมื่อแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เริ่มวางรากฐานด้วยระเบียบวิธีการทดลองที่เคร่งครัดขึ้นมีการสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ๆที่ต่างจากระบบความรู้ดั้งเดิมความเชื่อเรื่องการแปรธาตุโลหะและการแสวงหาศิลานักปราชญ์ได้ถูกท้าทายจากนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ที่เน้นการสังเกตวัดผลและการตั้งสมมติฐานที่สามารถทดลองได้จริงๆเมื่อโรเบิร์ตบอยชาวแองโกลไอริชนักปรัชญาธรรมชาตินักเคมีนักฟิสิกส์และนักประดิษฐ์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด เขาได้ตีพิมพ์ Spectacle Chemique ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มันคือผลงานที่วิพากษ์ระบบธาตุแบบ Alchemy และยกเลิกแนวคิดธาตุแท้ที่ใช้กันมาตลอดหลายศตวรรษครับพร้อมแยกระหว่างเคมีใหม่ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการทดลองกับเคมีเก่าที่ยังแฝงคำสอนลึกลับตำราแปรธาตุที่เคยครองวงการนี้มาอย่างยาวนานจึงได้กลายเป็นตำราล้าสมัยที่ถูกตีความใหม่ให้เป็นเพียงการพูดเชิงจิตวิญญาณเท่านั้นและตำนานของศิลานักปราชญ์ก็เริ่มถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของอุดมคติไม่ใช่เป้าหมายแท้จริงของวิทยาศาสตร์อีกต่อไปพร้อมการอ้างว่ามันสามารถเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำได้ก็เริ่มถูกโยงเข้ากับการหลอกลวงโดยเฉพาะในสังคมที่กำลังให้คุณค่ากับความรู้แบบธรรมชาติวิทยานักเล่นแร่แปรธาตุที่ยังยึดถือแนวทางเดิมได้ถูกตราหน้าว่าเป็นนักมายาแสวงหากำไรผ่านการหลอกคนอื่นหรือไม่ก็พวกเฒ่าเพ้อฝัน ถึงอย่างนั้นตำนานของเหล่า Alchemist หลายคนเช่นนิโคลัสเฟเมลก็ยังคงปรากฏอยู่ในวรรณกรรมและความเชื่อพื้นบ้านโดยเฉพาะในกลุ่มสายลึกลับและนักไสยเวทในยุคหลังตำราหลายเล่มยังคงถูกตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหมู่ผู้แสวงหาแนวทางทางจิตวิญญาณแม้ว่าการเล่นแร่แปรธาตุจะถูกตัดขาดจากกระแสหลักของวิทยาศาสตร์ไปแล้วก็ตาม ความเสื่อมของศาสตร์ Alchemy จึงไม่ได้หมายถึงการหายสาบสูญไปโดยสมบูรณ์ครับแต่มันคือการเปลี่ยนสถานะจากศาสตร์สากลมาเป็นวัฒนธรรมย่อยทางตำนานและไสยเวทซึ่งยังคงมีอิทธิพลอยู่มากในหมู่นักลึกลับนักพยากรณ์คับบาลาและผู้ศึกษาศาสตร์ลึกลับในศตวรรษต่อมา พูดง่ายๆเลยก็คือ Alchemy หรือศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุรวมถึง Alchemist หรือนักเล่นแร่แปรธาตุไม่เคยจะหายไปจากโลกเราเลยสักครั้งเดียวครับพวกเขายังคงอยู่เสมอมาไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามแค่เปลี่ยนสถานะไปก็เท่านั้น จะจบคลิปแล้วถ้าไม่พูดถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมสักหน่อยก็คงจะไม่ได้นะครับมาเป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆจนเป็นภาพจำของศาสตร์นี้ไปแล้ว ซึ่งผมเชื่อเลยว่าส่วนใหญ่แล้วจำมาจาก Fullmetal Alchemist แน่ๆแต่ในความเป็นจริงแล้วแนวคิดเรื่องการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไม่ใช่หลักการในศาสตร์แปรธาตุดั้งเดิมของยุโรปหรืออาหรับเลยครับแต่เป็นการตีความแนวใหม่ที่ปรากฏในตำนานยุคหลังและงานเขียนสมัยใหม่โดยเฉพาะในวัฒนธรรมป๊อปเช่น Fullmetal Alchemist นี่แหละครับอย่างไรก็ตามในบทของตำนานและความเชื่อองค์ประกอบของแนวคิดนี้ก็มีอยู่ประปรายในหลักการเล่นแร่แปรธาตุที่เน้นความสมดุลระหว่างธาตุการชำระวิญญาณและการกลับคืนสู่ภาวะสมบูรณ์ครับ ในสายตำนานยุคกลางความพยายามในการแปรธาตุไม่ได้เป็นเพียงการพุ่งเป้าไปที่การแปรตะกั่วเป็นทองคำเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการแปรจิตใจมนุษย์ให้บริสุทธิ์ซึ่งมักต้องแลกด้วยการเสียสละบางอย่างเช่นการยึดติดทางโลกหรือความต้องการต่ำๆโดยมีความเชื่อว่าสิ่งสูงส่งย่อมได้มาด้วยราคาที่แพงมหาศาลเช่นกัน หนึ่งในบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดคล้ายกับการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมที่สุดอาจจะเป็นนิโคลัสเฟเมลครับซึ่งมีตำนานกล่าวว่าเขาค้นพบศิลานักปราชญ์ได้หลังจากการตีความหนังสือโบราณแต่เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เขาต้องละชีวิตทางโลกกลายเป็นผู้แสวงหาที่มุ่งเฉพาะหนทางจิตวิญญาณเท่านั้น ตำนานบางฉบับยังบอกว่าเขาและภรรยาได้หายตัวไปเพื่อแลกกับชีวิตนิรันดร์และปัญญาเหนือสามัญ แม้เรื่องการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมจะไม่ใช่คำที่ปรากฏตรงๆในตำนาน Alchemy ดั้งเดิมเลยแต่ร่องรอยของหลักการการได้มาซึ่งสิ่งใดต้องแลกด้วยสิ่งบางอย่างที่เทียบเท่ากันก็ปรากฏในหลายคำบอกเล่าของตำนานความเชื่อและหลักการทางจิตวิญญาณในศาสตร์ Alchemy มาโดยตลอดครับทั้งในรูปแบบของการแลกเปลี่ยนพลังความรู้หรือจิตวิญญาณโดยเฉพาะในพิธีกรรมลึกลับและการค้นหาศิลานักปราชญ์ซึ่งไม่มีใครได้มาฟรี จบไปอีกเรื่องนะครับกับ Alchemy การเล่นแร่แปรธาตุก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่าฟังแล้วอยากเลี้ยงหมาสักตัวไหม แล้วขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละผมไปก่อนนะครับสวัสดี